ห้าสี่สามสอง
เอ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนาะครับผมกับมื้อนี้ภารกิจมื้อนี้ก็คือ สิไปขายของอยู่ตลาดนัดครับ เออ
เนี่ย
มันสิเป็นตลาดนัดบ้านนอกจังซี่นะคือยังแบบ บ้านนอกอะแบบแต่ละบ้านนี่เขาสิมีผัก เก็บผักไปขายเก็บผักบุ้งไปขายสอนฮวกสอนปลา ทอดแมงทอดหยังไปขายจังซี่นะมันสิเป็นตลาดนัดของบ้านนอกเนาะหลายๆอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคือยังไงเส้นทางมันมีบ่
เซ็นทรัลบ่บ่มีเด้มันสิมันบ่คือจั่งอยู่กรุงเทพเด้เอออยู่กรุงเทพนี่โอ้ยอิหยังก็
เออ เอ้ยเนี่ย เออ
เดอะมอลล์ พารากอนพุ่นเด้เออแต่ว่าบ้านนอกนี่บ่มีดอกมันนี่เป็นตลาดนัดแต่ผู้สาวนี่หลายหลาย
เข้า เออ เออ
บ่นำมันไปขายของเด้ มันไปเบิ่งผู้สาวนะความหมายนะ
อืม
ก็มื้อนี้เนาะกับภารกิจของผมก็บ่มีหรอกครับนี่ล่ะ มาเฮ็ดกับข้าวซอยเอ็มร้อยไปขายแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนะเคยไปอยู่อยู่แต่ในกรุงเทพเนาะมีแต่ซื้อกินเขาบัดนี้ลองมาเฮ็ดเบิ่งว่า มันสิยากส่ำใดนะตอนนี้เอ็มร้อย
ครับ
คั่วพริกอยู่ครับสิไปเฮ็ด
เออ
สิไปเฮ็ดน้ำพริกแมงดาพะนะ นั่นแหละเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้ภารกิจของผมสิเฮ็ด แล้วบ่ ก็คือภารกิจที่ไปเฮ็ดมาก็คือ ไปเก็บฟืนก็ไปเก็บมาแล้ว บ่ใส่เกิบก็มาแล้ว ไปปั่นกุนแท้ก็มาแล้วปั่นกุนแท้จนมือโค้งครับเมื่อวานนี่
ไปปัน แค่ มือแตก
มือแตกเบิดแล้วโลดเมียหลายวะ ซ้ำซ้ำเตะบอลมา แล้วก็จะเบิ่งนะครับมื้อนี้ว่า สิเฮ็ดเมนูหยังไปขายอยู่ตลาดนัดแหน่แล้วก็ตามไปเบิ่งว่า สิมีของไปขายอยู่ตลาดนัดแล้วก็สิมีผู้สาวหลายบ่มื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวผมเฮ็ดหยังซอยกันหน่อยก่อน นะ
โอเค
เอาได้ร้อยเอาไหมห้าสี่สามสอง
บ่อยู่นะ
ครับผมวันนี้เนาะขั้นตอนต่อไปเอ็มร้อยว่าจากที่ไปขัวมาแล้ววันนี้สีเอามาปั้นได้ป่ะนี่ สีมาปั้นว่า มันจะเป็นน้ำพริกแดงแดงนะเอ็มร้อยป๊าดแกเก่งอีหลีเด้
แล้วตักให้พริกให้
ใส่อันเทิงสีไปเอาสีไปปั้นคุณแท้
อย่าเอามือแม่ลูก
ปั้นคุณแท้เทิงสีมาเฮ็ดแนวกินไปขายอีกเอาป๊าดหมอนี่สุดยอดอีหลีบ่แม่น คนกระจอกเลยมันทั่วไป แต่ว่าย่ำไหนเมียแก่แก่กับยางไปเป็กคนนะ เป็กนี่จะมันเป็กหยังวะ จากนี้เนาะก็คือบักพริกนี่นี่บักพริก นี่ครับบักพริกที่ไปขัวมาอยู่หมองหั่นละบัดนี้ก็มาส่งต่ออีกแผนกหนึงเออแผนกนี้คือแผนกปั้นบักพริก แล้วก็ถ้าเบิ่งเรียบร้อยแล้วเห็นว่าแกเสียจังไดน่ะนะ มันจะออกมาเป็นอันมันจะออกมาเป็นอันน้ำพริกแมงดาจั่งใดเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแกเฮ็ดก็แล้วกัน นี่ครับเอาพริกตักใส่ นี่เครื่องปั้นนี่ตักใส่เครื่องปั้น อัน เบิ่งอยู่ใน Facebook หยังก่อนอยู่ใน YouTube เนาะ อิหยังก่อนอัน เชฟหมีกากๆอิหยังนะครัวกากๆของเชฟหมีนะมันเจอเอ็มร้อยก็จังคือกันแล้ววะ อันนี้นี่ เอ็มร้อยมังๆว่าซั่นแล้วว่า เชฟหมีกับเชฟหมีว่าซั่นแล้วว่า เชฟหมีสิครัวกากว่าไหนมาเจอเอ็มร้อยก็คือกันล่ะอันนี้สิเป็นน้ำปลาแดกครับน้ำปลาร้าก็ใส่นี่ล่ะเออ
ต้ม
ใส่ปลาร้าต้มว่าซั่นแล้วว่าปลาปลาร้าต้ม อ่าสุดยอดอีหลีว่ะเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างว่าเลาอะ อันนี้ก็บัดนี้ก็ปิดฝาครับปิดฝาแล้วก็กด นะพี่กด
ฝามันหาย
โอเค ปั่นฝาเสียว่าซั่นแล้วว่าเอาฝาหยังบุมาปิดนี่ครับเป็นจังซี่แหละครับ
ฝาปิดหม้อ
เทออกมา อันนี้ก็สิเป็นน้ำพริกครับมันสิเป็นน้ำพริกจังซี่ล่ะอันนี้แล้วไปนี่
บ่
อ๋อ
เดี๋ยวสิรอใส่เครื่องปรุงอีก
ต้องปรุงอีก อ๋อต้องปรุงอีกว่าซั่นครับนี่ครับมันเป็นน้ำพริกนี่แล้วว่าต้องปรุงอีกทีนึงพอนะ
ใส่แมงดา
นี่ครับน้ำปลาร้า น้ำพริก น้ำพริก น้ำปลาร้า บดออกมาเป็นจังซี่ครับ เป็นแก้วแซ่บว่าซั่นว่านี่คือขั้นตอนแก้เฮ็ดเนาะ อัน คั่วหมีกากากับมาเจอเอ็มร้อยมังๆตังคือกันแล้ววะเอ็มร้อยว่า เอาเบิ่งขั้นตอนแก้เฮ็ดกันแล้วกันนะครับเด้อ
สมัยตะกี้ตำเอาเนาะมันก็ล้าก็มี มาในสมัยนี้มันก็ปั่นกับบดเอา มันเข้าท่ากว่ากันนะครับ เฮ้ยคันสิตำเอาก็เป็นชั่วโมงพู้นล่ะเด้อบัดนี้ เออบดสองบ่พอห้านาทีแล้ว ปั่นเอา อืม ให้มันตำอะบ่
อ่ะครับผมบัดนี้เมนูที่สอง หมกไข่ปลาพะนะถ้าเบิ่งว่าหมกไข่ปลามันเป็นไหน นี่ครับ หมกไข่ปลานะครับผมกะมันจะเป็นหมกเนาะเพิ่นเอา ใบตองครับใบตองกับบ่ได้ไปซื้อเด้นี่แหละก็เอาอยู่ อยู่เฮียนนี่นะครับอยู่หลังบ้านนี่แหละ นี่ครับ หมกไข่ปลาแล้วก็
ใส่ผักอีตู่ค่ะ
ข้างในมันจะมีผักอีตู พริกหน่วยอยู่ในนี่แหละครับแต่ว่าต้องเอาไปหนึ่งก่อนเด้มันสิแซ่บอันนี้มันยังเป็นดิบๆอยู่เนาะ นี่เอ็มร้อยดังไฟเตาแก๊สไปแล้วเดี๋ยวก็ลองเบิ่งว่าสุกแล้วมันจะเป็นหน้าตาจั่งใดมีแต่หอมบ่เป็นตาแซ่บบ่นั่นนะ เดี๋ยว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 ลองเบิ่งนะครับ เบิ่งว่ามันสุกอันนี้คือเมนูที่สองเด้อนี่ เมนูที่สองนะครับผมนี่เอ็มร้อยกะทิตั้งเตาแก๊สไว้ตรงนี้ นี่ครับ โอเคปิดฝาครับ นี่ครับรออีกประมาณจะให้รีบไป นี่ครับหมกไข่ปลาหมกแล้วครับผม เดี๋ยวสิเปิดเบื้องในนะครับว่ามันสิเป็นจังได เดี๋ยวครับเปิดเบื้องเปิดเบื้อง เออเออฮ้อนฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน เออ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 นี่ครับ นี่ครับว้าวเหลียงอุยหุยมาสั่นวะ โอ้สุดยอดเลยครับสัวขั้นสัวขั้นสัวขั้นมือเฒ่ามันกินเนาะกินกับพริกหน่วยนี่โอ้ย มันเหมือนเมี่ยงยังหั่นเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองซีเบิ่งนะเดี๋ยวผมลองซีเบิ่ง ว้าว ว่ามันจังซี่วะขั้นผู้เฒ่าได้กินนี่คำเขาคุยอีกน้อยนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ
สามสี่โอเคเทค
สวัสดีครับผมอันนี้คือเป็นเมนูที่สามครับอันนี้คือจะเป็น ส้ม ส้มปลาครับส้มปลาอันนี้เป็น หม่ำไข่ปลาครับนะครับผมเมนูสองอย่างนี่อุ้ยเนี่ยส้มปลาซอยครับ ผู้เฒ่านี่ได้กินย่ำคืนนี่ว้ายนอนหลับฝันดีว่าสั่นแซ่บเด้นี่ครับ อันนี้บ่ได้มาใส่ได้ไปมาจากหน้านี่แหละครับจากน้องบ้านน้ำหน้าน้ำหยังนี่แหละไปสอนไปตึกมาแล้วก็เฮ็ดเป็นเป็นหมักเป็นสมจังซี่นะมัน มันสิเป็นแบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านในสมัยเก่าเนาะเพิ่นเอามาเฮ็ดเนาะอันนี้ก็แซ่บดีกินกับพริกหน่วยนี่อู้ยสุดยอดครับ อันที่สองครับนี่ หม่ำไข่ปลาอันนี้ก็ต้องกินกับพริกหน่วยนะครับแซ่บเด้นี่กับมักไว้กับมักไว้ประมาณสองสามคืนนี่แหละก็ได้กิน เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับจักหน่อยสิกินให้มันแซ่บคือ ต้องกินกับพริกหน่วยครับผู้เฒ่าได้กินนี่อู้ย เบิดอยู่หันวะแต่ว่าเด็กน้อยสมัยนี้บ่ฮู้จักดอกนี่ครับอันนี้คือสิเอาไปขายครับอยู่ตลาดนัด ก็เบิ่งเมนูต่อไปว่าสิเป็นหยังครับ ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นข้าวเหนียวก่อนนี่
ลาบปลาดุกฟักแล้ว
อันนี้ลาบปลาดุกครับฟักแล้ว
ฟักใส่ก้านกล้วยแล้ว
ลาบใส่ก้านกล้วยนี่ครับก้านกล้วยคือคือต้นกล้วยนี่ล่ะต้องใส่กันมันจั่งค่อยแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า
จั่งบ่คาว
มันจั่งบ่คาวพะนะ
สูตรสูตรโบราณ
โอ้สูตรโบราณ นี่ครับ
วันนี้ฟักแล้วก็ย่างสกลได้จะค่อยมาฟักวันนี้ก็ฟักแล้วก็มาต้มใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือน้อยๆต้มสุกๆแล้วก็ไปปรุง
ฟักแล้ว อืม นี่ครับ
ใส่ข้าวคั่วหัวหอม ใส่ข้าวคั่วหัวหอมสะระแหน่หอมเปรย์นี่ล่ะ ผักทุกอย่างก็มาจากสวนครัวนี่แหละบ่ได้ซื้อจากอย่างผักปลอดสาร ต้มให้สุกยังบ่เสียต้มให้เดือดเลย เย็นแล้วจั่งค่อยปรุง
นะ